จิตใต้สำนึกทำงานอย่างไร จงเข้าใจว่า จิตใต้สำนึกมีพลังมหาศาล จิตใต้สำนึกเปิดการทำงานตลอดเวลา มันจะบันทึกสิ่งที่คุณพูด ได้ยินทุกอย่าง ทุกประสบการณ์ตลอดเวลา จิตใต้สำนึกคือเทปบันทึกขนาดใหญ่ จะบันทึกทุกความทรงจำ และทุกประสบการณ์ในชีวิตของคุณ ในรูปแบบภาพยนตร์ ภาพนิ่ง จิตใต้สำนึก ไม่รู้จักหรือไม่ได้ยินคำว่าไม่ เช่น ฉันจะไม่สูบบุหรี่ แต่ภาพที่เห็นในใจคือบุหรี่ มันทำให้คุณนึกถึงบุหรี่อยู่ต่อไป จิตใต้สำนึกไม่เข้าใจอนาคต จิตใต้สำนึกเข้าใจแค่ปัจจุบัน ฉะนั้นหากคุณมีเป้าหมาย คุณควรมองเห็นว่าเราได้รับสิ่งนั้นแล้ว ทุกอย่างต้องเป็นในรูปแบบของปัจจุบัน จิตใต้สำนึกควบคุมทุกอย่างของเรา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จิตใต้สำนึกเป็นตัวสร้างอุปนิสัย และมนุษย์ก็คือสิ่งที่มีชีวิตแห่งนิสัย จิตใต้สำนึกไม่สามารถบอกความแตกต่างระหว่างจินตนาการกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆ เช่น การดูหนังสยองขวัญแล้วเราขนลุก การทำซ้ำสร้างความเชื่อใหม่ในจิตใต้สำนึก การพูดหรือการคิดถึงสิ่งต่างๆที่นานพอ คุณจะลงเอยด้วยการเชื่อมั่น แต่มันอาจจะไม่ใช่ความจริงในตอนนี้ แปด ขั้นตอนโปรแกรมจิตใต้สำนึกด้วยตัวเอง หนึ่ง นำกระดาษมาหนึ่งแผ่น หรือสมุดหนึ่งเล่ม เขียนทุกสิ่งที่คุณต้องการ พร้อมรายละเอียดที่ชัดเจน เช่น รูปแบบชีวิตที่คุณต้องการ การงาน การเงิน บ้าน รถยนต์ ครอบครัว ที่อยู่อาศัย ความสัมพันธ์ คนรัก เพื่อน สังคม สอง สร้างจินตนาการในใจว่า คุณได้รับสิ่งเหล่านั้นเรียบร้อยแล้ว จงสร้างภาพยนตร์ในใจ และเล่นมันซ้ำๆวนไปวนมา ให้เหมือนว่ามันเกิดขึ้นมาจริงๆเรียบร้อยแล้ว สาม เลิกดูทีวี หรือสื่อต่างๆ ที่ตรงข้ามกับความเชื่อใหม่ของคุณ เพราะจิตใต้สำนึกถูกชักชวนชักจูงได้ง่าย จงทุ่มเทพลังงานของคุณ ให้ตรงกับรูปแบบความต้องการของคุณ สี่ สร้างถ้อยคำย้ำจิตที่สั้นกระชับและดีงาม เพื่อบอกว่าคุณได้รับสิ่งนั้นเรียบร้อยแล้ว เช่น ฉันเป็นผู้ประสบความสำเร็จ ฉันมีความมั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือ ฉันมีอิสระภาพทางการเงินและเวลา ฉันมีความสุขตลอดเวลา ฉันเป็นที่รักของทุกๆคน ฉันเป็นคนโชคดีในทุกๆด้าน ใช้คำพูดรูปแบบที่เป็นปัจจุบัน เช่น ฉันเป็น ฉันมี ห้า ตั้งนาฬิกาปลุกในเวลาใดก็ได้ เพื่อย้ำเตือนให้คุณพูดถ้อยคำย้ำจิตของคุณ เลือกมาหนึ่งอย่างหรือหนึ่งข้อหรือมากกว่า พูดพร้อมกับรู้สึกถึงข้อความนั้น หก จงหาฟังถ้อยคำย้ำจิตตามช่องต่างๆ หรือสร้างมันขึ้นมาด้วยตัวเอง เป็นคลิป เอ็ม พี สาม ที่ตรงกับเป้าหมายที่เราต้องการ เปิดในช่วงเวลานอนหรือนอนหลับ ทำ ยี่สิบเอ็ด วันต่อเนื่อง ลองทำกันดูนะคะ เจ็ด เริ่มพูดสิ่งที่คุณปรารถนา ราวกับว่ามันเป็นข้อเท็จจริง พูดกับเพื่อนถึงความสำเร็จ การเงิน การงาน หรือจินตนาการ การเห็นเด็กๆเล่นกัน ราวกับว่ามันเป็นเรื่องจริง การที่คุณได้พูดออกไป มันเหมือนการคุณได้ประกาศออกไป จักรวาลจะได้รับฟังสิ่งนั้น ความจริงจะตามหลังจินตนาการของคุณเสมอ แปด ทำซ้ำ ทำซ้ำ และทำซ้ำ ต่อเนื่อง ยี่สิบเอ็ด วันเป็นอย่างน้อย เนื่องจากจิตใต้สำนึกทำให้เกิดนิสัยใหม่ได้ หากคุณคิดถึงสิ่งใดบ่อยๆ มันจะเข้าสู่กฎฟิสิกส์ควอนตัม คุณจะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามา หรือเรียกว่ากฎแรงดึงดูดนั่นเอง หากคุณคิดถึงแต่สิ่งเดิมๆ เรื่องเดิมๆ ในความเป็นจริง คุณก็จะเจอแต่สิ่งเดิมๆ หรือเหตุการณ์ ประสบการณ์เดิมๆ ในชีวิตของคุณเช่นนั้น เพราะฉะนั้นจะดีกว่าไหม หากเราต้องเลือกความเป็นจริงที่ดีกว่าเดิม ให้แก่ตัวเราเอง เราจำเป็นต้องโปรแกรมจิตใต้สำนึกของเราเองใหม่ นี่คือเหตุผลที่ทำไมเราจะต้องล้างสมองตัวเอง หรือโปรแกรมจิตใต้สำนึกของตัวเองใหม่ ลองทำดูกันนะคะทุกคน เลิฟเลิฟค่ะ ขอบคุณเครดิตจากช่อง Book for Life ค่ะ และพี่หลู กลุ่มจิตจักรวาลค่ะ